สวัสดีครับก็พบกับผมมิสเตอร์จีจีเกมมิ่งไทยแล้วว่าเออทำไมผมถึงทำแบบนี้ ผมจะทำเป็นกำแพงครับว่าทำไมผมถึงไม่ให้ดูเพราะผมทำหลังไมค์ฮะตอนแรก cast ไปแล้วแหละ แต่มันไม่ได้ ไอ้ว่าไอ้นี่ผมจะทำไมผมจะทำขึ้นเหรอไม่เอาครับทำลงดีกว่าทำพอกันไม่ให้ซอมบี้มันเข้ามาได้ไม่รู้กี่ชั้นเออสี่ชั้นเนี่ยความหนาหนึ่งบล็อก ซึ่งผมก็หาเหล็กเจอผมไปบอกในคลิป คลิป ที่ผม cast มาแล้วผมก็บอกอะแต่เผลอไม่ลบอะ คือแอปมันมากจริงๆมันตั้งยี่สิบกว่าซึ่งเครื่องผมมันไม่รับไง ดู ปริมาณแอปอะอืมอย่าเลยครับปริมาณแอปไม่ต้องพูดถึงฮะ สี่ร้อยเครื่องผมมันรับแค่สองร้อยสิบถ้ามากกว่านั้นมันก็ไม่รับเลยผม <laughs> อุตส่าห์แคสมาทั้งหมด ทำให้กูเพื่ออะไรวะ นะฮะ ซึ่งธนูอะไรผมก็ได้ได้แล้วครับว่าธนูผมทำไงผมค้าออกเอง เชื่อผมเหอะ ผมไม่ได้โม้นะฮะ ตอนนี้เราจะทำเบ็ดตกปลานะฮะ เอาไว้ตก creeper ซึ่งซึ่งตอนนี้ว่าผมอะไรอ่ะ ถ้ากำแพงยังไม่เสร็จคือผมจะไม่นอนนะ คือว่าทำไมล่ะมัน hardcore เพราะ กำแพงยังไม่คืบหน้าเลยถ้าผมตายขึ้นมาก็มันจะเกิดอะไรอีกมากมายเลยผมขอ นอนก่อนดีกว่า ถ้าถ้าสมมติกำแพงใกล้เสร็จปุ๊บ สักประมาณ กำแพง ปริมาณความเสร็จของกำแพงสักประมาณเจ็ดสิบแล้วก็ปุ๊บผมจะไม่นอนเด็ดขาดเลยฮะ แล้วทำไมผมถึงทำแบบนั้นถ้าตายปุ๊บก็คือจบคลิปเลยฮะ งั้นผมขอให้ตายยากไว้ก่อนดีกว่า ดีกว่าดีกว่าตายก่อนอะ อืมนั่นผมก็ขอไม่นอนอีกทีหนึ่งนะครับ ขอนอน ซึ่งว่า เออซึ่งว่าถ้าผมทำคลิปเสร็จแล้วถ้าผมนอนแล้วผมจะได้บูซอมบี้ คือไม่ต้องห่วงครับ ถ้าผมทำถ้าผมทำคลิปเสร็จทุกท่านไม่ต้องห่วงครับถ้าผมทำกำแพงเสร็จผมจะ มีมี มีคลิป มีคลิปพิเศษอะคลิปพิเศษยังไงเหรอก็ คลิปพิเศษที่สามารถนั้นได้อะ ที่ผมจะ ออกไปบู๊ให้ทุกท่านได้เห็นนะแบบเอาชีวิตรอดในกำแพง ผมจะทำไอ้นี้จะทำเป็นสองคลิปนะ เอาชีวิตรอดนี้คือการสร้างกำแพงฮะ ก็จะบู๊ด้วยแหละผมผมวันนี้ผมนอนมาสองทีครับผมจะไม่นอนอีกครับ คือว่าผมจะทำอะไรไหมเออ ทำกำแพงเสร็จปุ๊บ ไม่แน่ใจว่า ซี ที อี Creative Channel เขาจะมาเล่นได้ไหมแต่ถ้าเขามาเล่นด้วยก็ให้เล่นครับแต่ แต่ผมไอ้นี้ผมจะทำเป็นสองซีซั่นนะ ว่าอะไรอันนี้ซีซั่นที่หนึ่งก็จบไปแล้วอันนี้ จะมีสามซีซั่นนะ ในเอาชีวิตรอดยังไงละตอนซีซั่นที่สองคือการทำกำแพง แล้วก็ดูแลประชาดูแล เอ็น พี ซี เสร็จปุ๊บ อันนี้ ดูแล เอ็น พี ซี เสร็จปุ๊บผมก็จะเริ่มละ ไอ้นี้ผมจะไม่ไม่มุนหัวอยู่แต่ในบ้านละผมก็จะเริ่มทำงานอะไรละ อย่างแรกครับ ถ้าผมทำกำแพงเสร็จปุ๊บก็เป็นซีซั่นที่สามซีซั่นเอาชีวิตรอดในกำแพงก็ก็ให้ ซี ที อี Creative Channel มาเล่นด้วยแน่นอนครับคลิปแรกก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะมาเล่นแต่คลิปสองคลิปสามผมมั่นใจจากชีวิตจริงอะเล่นแน่นอนครับคุณ ซี ที อี Creative Channel นะขอตกเบ็ดก่อน โอ้ นี่ เออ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 เอาไงเอาไง หมั่นไส้ส่วนตัวฮะ ซึ่งผมก็ขอจะทำคลิปน้อยๆอะซึ่งผมก็มาอธิบายเฉยๆว่ามันมีกรี พีฮะซึ่ง ก็จะเอาเซิร์ฟเดิมมาแค่เป็นซีซั่นสามผมก็เอาจะเขียนชื่อเซิร์ฟว่าเอาชีวิตรอดในกำแพงนะฮะ ซึ่งนี้ผมขอ ไม่อยากดูอ่ะ นั่นก็ช่วยไม่ได้นะ นั่นก็ ขอจบคลิปกันก่อนนะครับชอบมากๆกด sub ชอบมากกดไลค์ด้วยครับขอบคุณครับขออภัยครับที่ผมทำคลิปน้อยครับขอบคุณครับ